วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบแปด นาฬิกา ผอ.สพป.นราธิวาสเขต สอง มอบหมายให้ นายสุพจน์มณีรัตนโชติ พร้อมด้วยนางศิริรัตน์นาราวงศานนท์ และนายนุกูลชูนุ้ย รองผอ.สพป.นราธิวาสเขต สอง นำคณะเจ้าหน้าที่ในสำนักงาน ไปร่วมพิธีวางพานพุ่มดอกมะลิ และพิธีจุดเทียนชัยถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ วันแม่แห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ บริเวณอาคารอเนกประสงค์ สวนรื่นอรุณ เขตเทศบาลเมืองสุไหงโกลก อำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาส โดยมีนายเจษฎาจิตรัตน์ นายอำเภอสุไหงโกลก เป็นประธานในพิธี สำหรับพิธีดังกล่าว ยังได้มีการแสดงบนเวที เป็นการเทิดพระเกียรติของบรรดาเหล่านักเรียนจากโรงเรียนเทศบาลสาม รวมทั้งยังได้มีการจุดพลุและการปล่อยโคมลอย เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดี ความสามัคคีของประชาชนทุกหมู่เหล่า และความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน ที่มีต่อประสบนิกรชาวไทยเสมอมา